สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำนะคะปลากระพงนึ่งมะนาวนะคะเอ่อวิธีการทำพริกราดปลานึ่งมะนาวนะคะ ก็จะมี กระเทียมสับพริกสับนะคะ เตรียมไว้ แล้วก็มีมะนาวด้วยนะคะ แล้วก็ วิธีการทำก็คือจะมีน้ำสุกนะคะ มีน้ำสุก มีซีอิ๊วขาว มีน้ำปลานะคะ วิธีการทำก็คือ บีบมะนาวลงไป ทำน้ำก่อนนะคะ บีบมะนาวลงไป กับน้ำสุกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็คนคนคนในในถ้วยใบนี้แหละค่ะ คนคนคนแล้วก็ ปรุงรส ปรุงรสน้ำ ปรุงรส ให้ รสชาติ โอเคก่อนตามที่เราชอบเนาะ แล้วก็ เอารสชาติก่อนนะคะ ระหว่างน้ำกับซีอิ๊วขาวน้ำปลานะคะ ได้รสชาติแล้วก็ใส่กระเทียมใส่พริกสับนะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็ เอามาคนเข้ากันอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะใส่กระเทียมกับพริกพร้อมกับน้ำพร้อมกับไอ้ ซีอิ๊วขาวน้ำปลาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราไปคนแล้วมันเดี๋ยวมันจะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวมะนาวเอ่อตัวเอ่อตัวตัวกระเทียมอะค่ะ กระเทียมกับกับพริกมันจะมันจะเละเนาะมันจะช้ำ เวลาเราไปราดตัวปลาแล้วเวลาเราเคี้ยวโดน มันจะไม่ได้รสชาตินะคะเพื่อนๆ อันนี้พี่อู๋ ลืมนะคะ ลืมลืมถ่ายแรกๆนะคะเพื่อนๆ ก็เลย อยากจะมาบอกว่าวันนี้ ทำปลากระพงนึ่งมะนาวนะคะ ด้วยฝีมือตัวเอง เอ่อเดี๋ยวลองทำดูนะคะว่าเอ่อมันจะ อร่อยแค่ไหนเนาะว่าจะกินได้ไหมนะคะ ช่วงที่อยู่บ้านนะคะทำกินเองนะคะ ไม่ได้ใส่ชูรสนะคะเพื่อนๆ เอ่อเดี๋ยวมาดูนะคะ ตอนที่ราดตัวปลานะคะ เวลานึ่งนึ่งปลากระพงนะคะ ยัง สวยยังไม่ค่อยสุกใช่ไหมคะก็เอา น้ำที่ทำไว้อะค่ะ มาราดไม่ต้องเยอะค่ะ แค่น้ำนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวน้ำ พริก กับมะนาวซึมเข้าเนื้อปลานะคะ อันนี้เป็นสูตรที่ทำเองนะคะเพื่อนๆ บางคนก็อาจจะทำไม่ ไม่เหมือนกันเนาะ พี่อู๋ทำอาหารไม่เก่ง เพื่อนๆท่านไหนที่ทำอาหารไม่เป็นลองทำทานดูนะคะ บ้านพี่อุไม่มีซึ้งนะคะเพื่อนๆบ้านพี่อุมีหม้อแบบนี้นะคะ ก็เอาน้ำใส่หม้อนะคะแล้วก็เอาถ้วยวางลงไปนะคะถ้วยสแตนเลสหรือถ้วยที่มันหนาหน่อยเนาะ แล้วก็เอาตัวปลา เอาชิ้นปลานะคะวางลงไปเนาะแล้วก็นึ่งนะคะแค่นี้แหละ คนที่ทำไม่เป็นทำอาหารไม่เป็นนะคะไม่เคยทำอาหารทานก็ทำทานได้นะคะเพื่อนๆ เอ่อ นี่คือปลานึ่งมะนาวนะคะแบบง่ายๆเนาะแบบสุด เราชอบรสชาติแบบไหนเราก็ใส่เข้าไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวพี่อูจะเอาน้ำ ที่ทำน้ำไว้นะคะพริก พริกกระเทียมนะคะที่ทำน้ำเป็นน้ำยำไว้นะคะแล้วก็เอามาราดนะคะ ค่ะ ราดแบบนี้ค่ะ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆอ่าชิ้นนี้ปลาชิ้นนี้ราดไปแล้วก็ตักมาทานได้เลยนะคะแล้วก็ชิ้นต่อไปเราก็จะเพิ่มเติมเอ่อราดแต่ละชิ้นไปก็ได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม บ๊ายบายนะคะเจอกันนะคะคราวหน้านะคะว่าจะมีอะไรมาให้ดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ